เขามีศักยภาพสามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้
เขาไม่ใช่ปัญหาของสังคมค่ะ
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ It's Ok to be Different วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอนะครับในเรื่องของบ้านพิทักษ์บ้านพิทักษ์ในชุมชนเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญในส่วนที่ผู้ปกครองเนี่ยคาดหวังว่าจะให้โครงสร้างพื้นฐานในการดูแลบุคคลออทิสติกมีขึ้นในประเทศไทยเหมือนกับต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านพิทักษ์เนี่ยถ้าเป็นภาครัฐก็คงจะเรียกว่าสถานสงเคราะห์แต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยอยากจะให้ปรับชื่อนะครับให้เหมาะสมสำหรับบุคคลออทิสติกก็คือเป็นบ้านพิทักษ์ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยที่มีลูกเป็นบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กออทิสติกเนี่ยต้องการการดูแลครับเด็กออทิสติกทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น tier หนึ่ง tier สองหรือ tier สามเนี่ยเขาก็จะรักคุณพ่อคุณแม่หรือผู้คนในครอบครัวเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ขาดหายไปไม่ได้ในทำนองเดียวกันผู้ปกครองก็รักและห่วงใยเด็กออทิสติกเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะโตแล้วแต่เขาก็ยังมีวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่แล้วก็พฤติกรรมหรือบริบทเขาเนี่ยยังเหมือนเด็กๆอยู่ยังต้องการผู้ปกครองอยู่เพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วครับว่าถ้าแก่ตัวไปเสียชีวิตไปเด็กจะอยู่ยังไงสังคมจะให้โอกาสเด็กไหมเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเนี่ยเป็นความวิตกกังวลของผู้ปกครองด้วยเหตุนี้ครับบ้านพิทักษ์เนี่ยจึงเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ผู้ปกครองเนี่ยได้รวมตัวกันอยากให้มีขึ้นในประเทศไทยและที่สำคัญที่สุดผู้ปกครองนะครับที่ร่วมกันก่อตั้งบ้านพิทักษ์ทำด้วยใจลงทุนสูงมากทั้งกายใจนะครับทุกด้านเลยในส่วนนี้อยากให้พวกเราได้ติดตามชมกันครับ
มีลูกเป็นคนพิการออทิสติก ก็เลยได้สละบ้านตัวเองมาจัดทำชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกขึ้น ต้องกราบขอบพระคุณนายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยท่านอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ที่ให้ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกในชุมชน ศูนย์นี้เหมือนจุดประกายให้เราได้พัฒนาศักยภาพคนพิการในชุมชน ส่งเสริมพัฒนาการด้านทักษะต่างๆของเขา ปรับพฤติกรรมฝึกพูด พัฒนาการด้านสังคม เสร็จแล้วก็มาส่งเสริมการศึกษา อยากจะเน้นด้านอาชีพ ก็คือฝึกอาชีพคนพิการที่อยู่ในศูนย์เรานี่แหละค่ะ ทำการเกษตรแบบครบวงจร มาฝึกพัฒนาการเขาด้วย ได้ฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ได้ส่งเสริมอาชีพ ก็คือส่งเสริมให้เขาได้ปลูกผัก ได้ปลูกผลไม้ แล้วก็ได้เก็บผักผลไม้มาประกอบอาหารในศูนย์ของเรา อยากจะต่อยอดจนเป็นอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนก็คือ เราจะทำบริษัทออทิสติกวิสาหกิจเพื่อสังคม ตอนนี้ได้จด เอส อี ละ ในผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตร แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ ซึ่งน้องๆคนพิการผู้ปกครองเขานะคะ มาช่วยกันในการปลูกในการแปรรูป ในการทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อจำหน่าย จุดประสงค์ที่พี่ทำบ้านพิทักษ์ขึ้นมานะคะ หนึ่ง ต้องการพัฒนาศักยภาพ ต้องการยกยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการในชุมชน ผู้ด้อยโอกาสในชุมชน ให้มีศักยภาพพึ่งพาตัวเองได้ สร้างคลังอาหารกินเอง ถ้าไม่มีคนมาช่วยเรา เขาก็ต้องทำนาทำสวนปลูกผักกินเองได้ก่อนเบื้องต้น อย่าเพิ่งไปคิดอะไร ขอให้เขามีกินมีอยู่มีกิน ช่วยเหลือตัวเองได้กลุ่มของเราในบ้านของเรา พอมันเหลือกินแล้วน้องๆต้องขายเป็น ขายเป็นก็คือเก็บผักผลไม้ในสวนที่เราปลูกช่วยกันปลูกช่วยกันทำขึ้นมานะคะ ขายเป็นตลาดหน้าบ้าน พอเหลือขายแล้วก็เอามาแปรรูป เข้าไปแปรรูปที่ศูนย์ภูพาน เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้ที่เราอยากจะทำก็คือ แปรรูปกล้วย ผสมสมุนไพรกุ้งเขม่า แก้กรดไหลย้อน แล้วก็มีลาบหมาน้อย มันเป็นสมุนไพรที่หากินที่ไหนไม่ได้ ต้องมาที่สกลนคร แล้วก็จะเป็นวุ้นหมาน้อยในกะทิ เป็นอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนของน้องนะคะ อาชีพพวกนี้ และอีกหนึ่งอาชีพของนั้นก็คือจะมีผ้าคามด้วยค่ะ เขามาอยู่ในกลุ่มของเขาแล้วเขาก็เหมือนคนปกตินะคะ เขามีศักยภาพในการเลี้ยงดูตัวเองได้ไปตลอดชีวิต
ศูนย์บริการของเราก็คือจะมีหน้าที่จัดบริการตามภารกิจศูนย์ ฝึกทักษะเด็กพัฒนาด้านการพูดการพัฒนาการเคลื่อนไหวนะคะ กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ใช้ในการฝึกทักษะเด็กนะคะ ก็คือจะมีการทำลาบหมาน้อยหรือว่าผงกงเขม่านะคะ ใบของมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขยี้ให้ละเอียดนะคะ ลักษณะของผงเขม่าก็จะเป็นน้ำละเอียดละเอียดอย่างนี้นะคะ ก็คือเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะก็จะมีถั่วฝักยาวค่ะอ่ะน้องพิมพ์คะเทลงเลยค่ะ อันนี้หอยนะคะ อันนี้ต้นหอมนะคะ พี่น้องค่ะ เทลงไปเลยค่ะ หอม น้องจ๋าคะ อันนี้ถั่วลิสงค่ะ น้องจ๋าช่วยเทหน่อยค่ะ พริกนะคะ พริกป่น อันนี้ข้าว ข้าวคั่วหอมๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มความอร่อยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อปลาทูค่ะ ใส่เลย น้ำปลาร้านะคะ เพิ่มความอร่อย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ชิมค่ะ อร่อยไหมคะ ชิมไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของชมรมเรานะคะ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสกลนครนะคะ ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทออทิสติกสกลนครวิสาหกิจเพื่อสังคม ภายใต้ตราสินค้า Lucky Kid นะคะ คือเราจะมีผลิตภัณฑ์ในสวนแปรรูปใช้กล้วยผลิตมาเป็นแปรรูป แล้วก็ผงกุงเขม่าใบกุงเขม่าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะก็คือหมาน้อยกุงเขม่าเราจะนำใบมาแปรรูปเป็นซอฟเจล แล้วก็ผงลาบหมาน้อย ก็ผงมาหมาน้อยธรรมดาค่ะ
สกลนครของเราก็มีชื่อเสียงในเรื่องผ้าย้อมคราม เราก็จะทำกิจกรรมเป็นเป็นผ้าครามค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเขียนมือย้อมครามย้อมสีธรรมชาตินะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้น้องได้มีกิจกรรมทำในชมรมของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีหลากหลาย ก็จะมีกระเป๋า มีเสื้อ แล้วก็มีของ gift shop มีผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่นะคะ
ทุกคนก็ต้องฝากความหวังไว้ในบ้านพิทักษ์หลังนี้ เราก็อยากจะสร้างความมั่นคงยั่งยืนตลอดชีวิตของน้องๆนะคะ เพราะว่าเขาต้องเดินอีกไกล พี่ป้อมก็เลยอยากจะฝากตรงนี้นะคะ ไว้ให้น้องๆก็คือเราจะพยายามที่จะฝึกฝนน้องๆทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ ให้เขานะคะพึ่งพาตัวเองได้ทำงานเองได้ด้วยตัวเอง มันน่าจะดีนะคะ เหมือนกับเราก็มอบมรดกชิ้นใหญ่ไว้ให้ลูกนะคะ
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการได้ร่วมมือกับสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการจัดบริการบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกในชุมชน เพื่อให้บุคคลออทิสติกเนี่ยได้มีสวัสดิการทางด้านปัจจัยสี่แล้วก็การฟื้นฟูสมรรถภาพด้านต่างๆ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถดำรงชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดี บุคคลออทิสติกที่จะเข้ามาใช้บริการบ้านพิทักษ์จะเป็นบุคคลออทิสติกระดับ tier สามที่ไม่มีคนดูแล ครอบครัวไม่สามารถดูแลได้ ก็สามารถที่จะเข้ามารับสวัสดิการตรงนี้นะคะ รูปแบบของการจัดสวัสดิการบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกโดยชุมชนเนี่ยมีสี่รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดบริการดูแลฉุกเฉินในรูปแบบ respite care แบบที่สองก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชน แบบที่สามก็เป็นจัดบริการในชุมชน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แบบที่สี่เนี่ยเป็นการจัดบริการโดยหน่วยงานเอกชนหรือองค์กรคนพิการก็คือชมรมบุคคลออทิสติกในจังหวัดต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีหน่วยงานที่จะจัดตั้งบ้านพิทักษ์ตามแผนของเราเนี่ยอยู่ สิบเอ็ด แห่งอยู่ใน สิบ จังหวัด ปัจจุบันนี้ในการดำเนินงานบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกโดยชุมชนเนี่ยเริ่มดำเนินการคือเราจัดตั้งคณะทำงานนะคะในการขับเคลื่อนการจัดบริการบ้านพิทักษ์บุคคลออทิสติกโดยชุมชนขึ้น วางแนวทางจัดทำแผนในการดำเนินงานค่ะ เรียกว่าเป็นความร่วมมือกันก่อนที่เราจะไปนิเทศงาน และที่สำคัญเนี่ยเราเห็นในเรื่องของความร่วมมือกับคนในชุมชนนะคะ ทุกภาคส่วนในชุมชน โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เนี่ยที่ให้ความสำคัญตรงนี้ในการที่เข้ามาร่วมในการดูแลบุคคลออทิสติกตรงนี้ มีส่วนช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู หรือดูแลในทุกๆด้านในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะ
การดำเนินกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะส่งเสริมทักษะในการกระตุ้นพัฒนาการไปถึงเรื่องการศึกษาเรื่องการประกอบอาชีพตั้งแต่แรกพบความพิการแรกเกิดไปจนถึงเชิงตะกอนบ้านพิทักษ์เป็นความคาดหวังที่อยากจะเห็นเป็นรูปธรรมของผู้ปกครองที่อยากให้มีจริงทั้งในภาครัฐแล้วก็ในส่วนของชุมชนได้มีส่วนเข้ามาช่วยเหลือกันจะทำให้สังคมของเรามีความสุขก็อยากจะฝากท่านผู้ชมได้โปรดให้กำลังใจกับผู้ปกครองแล้วก็หน่วยงานต่างๆได้ช่วยให้การสนับสนุนทำให้เกิดบ้านพิทักษ์ให้เป็นรูปธรรมและเกิดขึ้นจริงในทุกภาคครับ
อยากมีเพียงแค่ใครสักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจเพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชี วิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า